เปิดน้ำ
เปิดแล้ว
เฮ้ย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 
วาวนี้ต้องเปิดปะไม่ต้องเปิด
น้ำมาแล้ว น้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว เฮ้ยพี่ปกปักปกปักปกปักเลย
อันนี้ก็คือเหมือนเดิมของพี่ชาตินะ
เอาแล้วค่ะทุกคน
นี่จะได้แล้วเนี่ย
จริงเหรอแต่งแล้วเอา
เอายัง
เอาตัว
เอาอะไรปั๊มอะไรเนี่ย
ปั๊มน้ำมาดิ
ทำไมอ่ะ
น้ำไม่ไหล
ที่ไหนที่ไร่อะเหรอ
ที่บ้าน
ทำไมซื้อมาทำไมอีกเนี่ย
ก็ให้ตัวใส่ปั๊มมันจะได้ฉีดน้ำมันจะได้แรงๆ
ทำไมไม่ถามเขานี่ทำอะไรนี่บรรเจิด ตายแล้วตายแล้ว
แล้วมันอะไรก็น้ำมันไม่แรงแล้วก็ต้องใส่ปั๊มเข้าไปให้มันแรงถ้ามันจะ
ตายแล้ว เดี๋ยวเขาทำให้สูตรอินโดนีเซียเห็นที่พี่ชาติทำไหมแบบพี่ชาติทำอ่ะ
ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่องแบบนั้นอะ
อันนั้นก็จอกง่อยๆเดี๋ยวดูสูตรเขา
มีดีกว่านั้นเหรอ
เขาคิดมาแล้วว่าหลักการของมันเป็นยังไง
แล้วเขาซื้อมาแล้ว
ขายดิน้องๆครับปั๊มน้ำมือสองครับขายต่อเลยครับ1,500เอาไปเลย
ซื้อมา 2,900ยังไม่ได้ใช้เลย
อ้าว ไม่รู้ แกะกล่องแล้วกล่องอยู่ไหนอ่ะ
ใครทิ้งไปแล้ว
อันไง1,500ครับ อ่ะลดกล่องให้100เหลือ1,400
แล้วตัวมั่นใจว่าตัวทำได้ใช่ไหมเขาอยากได้น้ำแรงๆเอาไว้ฉีดต้นไม้ฉีดหญ้าตอนนี้ร้อนหญ้าเหี่ยวหมดแล้ว
รับประกัน รับประกัน
ชัวร์นะ
ก็จบ
งั้นวางไว้ก่อนถ้าไม่ได้เรื่องก็ต้องใช้ตัวนี้
เดี๋ยวทำให้ดูเอาแบบนี้เลย
ไปเอากระดานบรรเจิดมาดิมีหลักการอะไรยังไง
มันต้องกระดานต้องกระดานมา
โอ้
ก่อนอื่นสวัสดีครับ
เอ้า สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel
ทำอะไรหัดถามบ้างนะรู้ป่ะนี่เดี๋ยววันนี้จะมาเจ๊งในกระดานให้ดูก่อนนี่
ไหน โอ้โห <laughs> ทำไมไม่ล้างก่อนนะ
ไอ้เหี้ย
ล้างก่อนไหม
กูไปตั้งไว้แป๊บเดียวลูกกูเขียนไว้เละเลย
ไม่มีอะไรจะบอก
อะไร
ปวดขี้ไปที่แป๊บนึง
มึงไปก่อนมึงไปไหนก็ไป
ตัวเล่าให้ทุกคนฟังก่อน
กูคุยกับน้องๆก่อน อันดับแรกต้องบอกก่อนว่าปั๊มน้ำเนี่ยมันทำงานได้ยังไงใช่ไหมปั๊มน้ำเนี่ยมันมีน้ำเข้ากับน้ำออกนี่ปกติแล้วอ่ะมันก็วิ่งอย่างเงี้ยปู้ตรงเงี้ยถูกป่ะทีนี้เราก็ต้องเอาปั๊มน้ำเนี่ยไปใส่ตรงนี้โอ้โหงงเลยใส่ตรงนี้ปุ๊บมีน้ำเข้าน้ำออกปั๊มน้ำเนี่ยมันจะทำงานโดยการเช็คจาก pressure <laughs> พอ pressure ตกมันก็ทำงานปั๊มน้ำ มอเตอร์ก็หมุนอัดแรงดันเข้าไปในบ้านเราทำให้น้ำบ้านเราแรงไงแล้วทีนี้ถ้าพี่ยิ้มจะไม่ใช้อ่ะทำไงด้านนี้แล้วกันพี่ยิ้มคิดว่าของปั๊มน้ำเนี่ยมันก็มีกระบอกที่เป็นไนโตเหมือนกันในการอัดแรงดันน้ำทีนี้เราก็จะใช้นี่หลักการเอาก๊อกน้ำก่อนเลยนะ นี่ก๊อกน้ำนี่ตรงนี้ปกติมีก๊อกนี่ก๊อกตรงนี้ปล่อยน้ำไหลปี๊ดอย่างนี้ถูกไหมทีนี้พี่ยิ้มจะตัดเลยตัดตรงนี้ออก ใส่นี่เข้าไปขวดน้ำนี่ใส่ขวดน้ำเข้าตรงนี้ใส่2 ขวดแต่ใส่ขวดปกติเนี่ยมันก็เหมือนพี่ชาติใช่ไหมเหมือนพี่ชาติเกินไปไม่มีผลมันน้ำมันก็มาเข้าแค่นี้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 เต็ม
มาแล้ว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 มาถึงให้ อ่ะยังไง
อันนี้คือระบบก๊อกน้ำเดิมของพี่ชาติ
ไหนอ่ะ
คือมีน้ำเข้ามาเข้าก๊อกแล้วก็ออกไปเงี้ย
น้ำไม่แรง ซึ่งไม่แรง
ไม่แรง
อย่างกระเยี่ยวหมา
พี่ชาติเขาใส่ขวดน้ำใส่ขวดน้ำแค่นี้
เพื่ออะไรใส่ขวดเพื่ออะไร
เขาคิดว่าให้เพิ่มแรงดันอากาศในนี้
จากขวดน้ำ
ให้มันดันรีดตรงนี้มันจะเหมือนการบีบสายยางมันเลยทำให้แรงแต่ทีนี้แรงกดอากาศในนี้มันไม่เพียงพอพี่ยิ้มก็เลยจะต้องทำแบบนี้มีนี่ก๊อกน้ำ นี่ตัดท่อแป๊บอย่างเงี้ยถูกไหม
อ่ะ
ใส่ขวดเข้าไป
เหมือนกัน
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
ใส่ขวดเหมือนกัน
แต่เจาะจุกลมเพื่อที่จะอัดลมเนี่ยเข้าไปในนี้
เพื่อเพิ่มแรงดัน
เพิ่มแรงกดในน้ำใน pressure ภายในนี้
แล้วจุกลมนั้น
จุกลมนั้นก็เหมือนกับจุกลมที่พี่ยิ้มใส่ในแต่ลมไง
อย่าบอกนะว่าจะเอาแต่ลมไปปั๊มไป
ไอ้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องเหรอ
ขวดโค้กเจาะตูด
แล้วยังไงต่อ
ใส่จุกลม แล้วก็เพิ่มแรงดันเข้าไปสัก3 บาร์ 4 บาร์ทีนี้แรงกดอากาศในน้ำ
เข้าไป ในขวดนะ
ขวด แล้วมันจะแยกน้ำกันระหว่างน้ำ
กับแรงดัน
กับอากาศ
เฮ้ย
โอ้โห
ทำไมตัวฉลาดขนาดนี้วะ
ตรงนี้มันจะมีห้องกั้น
ระหว่างน้ำกับอากาศ
เราเจาะถูกต้องน้ำอากาศเนี่ยต้องการที่จะหนีลง น้ำเนี่ยมาจากท่อปุ๊บเนี่ยก็จะออกถูกไหม
ใช่
ทีนี้บางส่วนมันก็จะมาตรงนี้ทีนี้ถ้ามีอากาศดันเพื่อรีดมันออกมารีดมันออกมามารีดมันออกมาตรงนี้มันก็จะแคบลงแคบลงแคบลงมันก็จะทำให้น้ำเนี่ยพุ่ง
คุณบรรเจิดคุณคิดได้ยังไงเนี่ย
ไอ้หนุ่มเอ็งคิดได้ยังไงวะเอ็งวะเนี่ย
นี่คือหลักการที่พี่ยิ้มคิดในสมองมาตั้งแต่คลิปพิชาติแล้วอะทำไมมันถึงไม่แรง
เออ
ทำไมคนอื่นเขาทำถึงไม่แรง
เออ
ทำไมอินโดทำแรง
เฮ้ยแล้วตัวทำแล้วทำได้อะพลิกประวัติศาสตร์ปั๊มแรงดันอะไร DIY เลยนะ
ไอ้เช่นที่จริงเราควรที่จะไปจดลิขสิทธิ์ไว้ก่อนเลยนะเนี่ย
เอาไหม
ไปจดเลยไหม
ไปเลยดีกว่า
ไปกบวก่อน
ไม่ต้องทำแล้วไป
ไปกบวก่อน
เดี๋ยวทำให้มันสำเร็จก่อนให้มันได้ก่อนชัวร์ๆไม่อายขายขี้หน้าเขาก่อนอื่นอ่ะขอพาไปดูก๊อกน้ำที่มันโคตรจะเบาเบาเลย
เอาตรงไหนดี
หลังบ้านอะคือเบาสุดไม่รู้เพราะอะไรมันไกล
โอเค งั้นเราไปหลังบ้าน
เออเพราะว่ามันไกล
จุดที่ไกลที่สุดของบ้าน
คือจุดเดียวกับพี่ชาติเลย
ไป อันนี้ใช่ไหม
อ่ะเปิดมา
ที่พี่ชาติทำไม่สำเร็จ
ใช่
เปิดแล้ว
เนี่ยเปิดแล้วอ่ะเปิดดิอ่ะเปิดดิ
เปิดอยู่ รอน้ำเดินทางหน่อย
นี่คือเปิดอยู่แล้วสายยางมันก็บี้แบนมันก็
น้ำก็เปรียบเสมือนสายไฟนี่แหละ
สายยางมันบี้อยู่
นี่ไง
อ่ะนี่คือ
แรงสุดแล้วเออเจาะเออเจาะเออเจาะก็ยอกก็ยอกด้วยแล้วถ้าเราใส่ไปมันจะเปรียบเสมือนเราบีบอย่างงี้ไหม
แรงได้แค่นี้ได้แค่นี้เหรอ
ถ้าเราใส่หลายๆขวดเราว่าเราเอาของพี่ชาติมาโมดิฟายไหม
เอาของพี่ชาติเลย
นี่ไหม
ได้เพราะมันมีอยู่แล้วแต่เราเพิ่มไป
เราเพิ่ม option เข้าไป
ใช่เราจะได้ไม่ต้องไปลงทุนซื้อท่อซื้ออะไร
โอเค เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยอยู่เหรอ
โปรเจกต์
เฮ้ยนี่ 6แรงดัน
เดี๋ยวข้าขอมาสานต่อแล้วกันนะคุณโอ้โหเฮียน้ำร้อนชิบหายเลย
นี่ดูเราเอา6แรงดันเลย
นี่คือคุณชูชาติที่ทำไว้
เราเอา6จุกเลย
ถูกต้อง
Are you ready?
ฮึบ เป็นไง นี่เห็นไหมนี่คือสภาพที่คุณชูชาติเขาได้ทำไว้
ใช่
นี่คือ
หลักการก็คือ
ความคิดของเขา เขาคิดว่าขามเข้านี่ปุ๊บแรงดันจากขวดมันจะต้องแรง ทีนี้ในแรงดันในขวดเนี่ยเมื่อน้ำเข้าไปเต็มที่แล้วอ่ะมันก็สุดแค่ตรงนั้น ไม่มีกำลังการฝืน
ก็คือมันเท่ากันพอเข้าไปปุ๊บมันสุดแค่ไหนมันก็คือ
มันก็อยู่แค่นั้นนี่ของพี่ยิ้มเจาะนี่เลยครับนี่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 
เจาะตูดเป็นยังไงคะทุกคนไอเดียของไอ้บรรเจิดนี้นะคะไม่ธรรมดาจริงๆบอกเลยติดตามในคลิปนี้นะคะอาจจะล้มประวัติศาสตร์นะคะที่พี่ชาติได้เคยทำไว้นะคะเดี๋ยวบ่ายๆเนี่ยพี่ชาติมาเนี่ยจะได้ไปโม้ไปอวดให้พี่ชาติดูว่านี่โปรเจกต์ที่เขาทำมาเนี่ยมันทำสำเร็จแล้วเพื่อจะเป็นไอเดียให้กับทุกคนลองไปทำตามได้งบประหยัดไม่ต้องใช้เครื่องปั๊มประหยัดไฟประหยัดพลังงาน รอติดตามในคลิปนี้นะคะว่าไอ้บรรเจิดกับเครื่องปั๊มแรงดันจากขวดโค้กเนี่ยมันจะสำเร็จหรือเปล่ารอติดตามในคลิปนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวไปดูพี่ยิ้มเขาลื้อขวดโปรเจกต์เก่าของพี่ชาติก่อนเลยค่ะไป
เดี๋ยวพี่ยิ้มขอไปเอาจุกลมเพิ่มก่อนนะครับที่ร้านปะยางถ้าไม่งั้นมันไม่พอ นี่ได้มาแล้วอันนี้เป็นเพียงตัวอย่างของแท้อยู่นี่แป๊บหนึ่งไปปล้นมาจากเรนช็อคพอย
อันละกี่บาทถ้าซื้อ
น่าจะมีหัวละ10 กว่าบาทนี่ ฮึบ ขอบคุณเบนซ์โชคพอยต์ด้วยนี่น้องเบนซ์ให้มา2ตัวเลือกเลย
เป็นยังไงโชว์ทุกคน
รุ่นนี้ต้องเป็นรุ่นแบบดึงเหมือนเดิมใช่ป่ะบางครั้งเราเจาะแน่นเจาะหลวมเวลาเรากดปุ๊บมันจมกลับไปที่เดิมได้แต่แบบนี้
ไหนขอดูวาง
เป็นแบบน็อตรัดนี่
แบบนี้ อันนี้คือเป็นแบบกด แล้วก็ดึงออกมา
ดึงเข้ามาใช่
ส่วนอันนี้ก็คือน็อตรัดเลย
ใช่ น็อตรัดก็จะใช้ดีดีเสียต่างกัน
แล้วเราควรที่จะใช้แบบไหนคะ
แต่วันนี้อยากจะใช้แบบนี้
คุณบรรเจิดเป็นน็อตใช่ไหมเพราะว่ามันจะน่าจะไขง่ายเหรอ
มันขันง่ายเนี่ยสวมเข้าไป
เฮ้ยเขาจำได้ว่าอะไรวะที่เราทำแล้วมันระเบิดอ๋อขวดน้ำไงใช่ป่ะที่เราเคยทำอ่ะอัดลมเข้าไปอ่ะ
ฮะ ที่ไอ้นั่นไง ยานอวกาศ
ใช่
แล้วจุกลมมันหลุด
มันไม่อยู่นี่นะ
แรงดันมันสูงไง
<laughs> เอาอีกแล้วเหรอ
ลองดู
อ้าวลุย
ไปเจาะก่อน เดี๋ยวตัวไปหาขวดโค้กมาให้เขาใหม่สักขวด เสร็จแล้วเราก็ขยายรู แล้วก็ใช้นี่พวกเนี้ย นี่แหละ เบอร์นี้ดีฟ้านี่พี่เบิ้มเบอร์ปะต๊อบเราเจาะเข้าไปเนี่ย ดูเนี่ยอยากใหญ่แค่ไหนก็ขยายเข้าไป
มาแล้วขวด
โอ้โหกูสั่งขวดเดียวนี่จะขนมันทำไมเยอะแยะเนี่ย
เอ้า เดี๋ยวย้อนดูในคลิปเลยตัวบอกออกมาสัก 3-4 ขวด
ไม่ได้พูดไม่ได้พูด
จริง ตัวบอกว่าหาขวดมาหน่อยสัก 3-4 ขวด
บอกไปเอาไปขวดหนึ่งไม่ได้พูด
อ่ะเดี๋ยวดูเลยดูในคลิปเลย
เขาพูดเหรอ
ใช่
พูด
บอกตัวไปหามาให้ขวดนะสัก 3-4 ขวดบอกเงี้ย
มาทำบ้าอะไรเยอะแยะ
คนตัดดูซิว่าพี่ยิ้มได้พูดหรือเปล่าว่า 3-4 ขวด
ไม่ได้พูดไม่ได้พูดเลยเดี๋ยวตัวไปหาขวดโค้กมาให้เขาใหม่สักขวดสักขวด
กรี๊ดสิครับ กรี๊ดนะ ไม่ต้องกลั้นเอาไว้
อุ้ยทำอะไรอ่ะ
ใส่นี่ไง
อ๋อมันต่อกันไปได้เหรอ มันต่อหลายๆอันได้เหรอ
ถูกจ้ะ
ทำไมเครื่องมือตัวเยอะจัง
เอ้า
แต่มันไม่เคยเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยอ่ะ
ถูกต้องแล้วเราต้องมี shop นะครับเพราะว่าบรรเจิดกำลังจะเป็น shop แบบมาตรฐานทีนี้เราก็ต้องขอหัวใจหน่อยเราจะได้เอาไปทำตรงนั้นอ่ะ
กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะเราจะได้มีบรรเจิดจะได้ฉายแสงความรู้ของเขาออกมาเยอะๆแล้วมาดูกันว่าเราจะสร้างอะไรได้แบบพิสดารพิสดารอ่ะ
ถูกต้อง ถ้าพี่ยิ้มมีเครื่องกึ่งสักตวงนะพี่ยิ้มสร้างยานอวกาศได้เลย
เห็นพี่ยิ้มเขาพูดหลายทีแล้วพี่โบก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่ามันจริงหรือเปล่าถ้าเขามีเครื่องกลึงแล้วเขาจะทำอะไรได้เยอะกว่านี้
ช่วยหน่อยนะคะ สนับสนุนหน่อยนะคะ
พี่น้องมาตัวพี่น้องมา
ประกันได้ว่ามันจะต้องถามพูดว่าทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำไมไม่ทำอย่างนี้
ทำไรอ่ะ พี่น้องสวัสดี
ยอด
โอ้ยทรงดูทรง พี่น้องเห็นอะไรหรือเปล่าคุณเห็นอะไรหรือเปล่า
เฮ้ย กลับไปแล้วอ่ะ
เฮ้อ
มันเขาเรียกว่าโปรเจกต์พัฒนาพี่เห็นอะไรที่แตกต่างไหม
ไม่เอานะ ดูจากแผนที่เขียนแล้วบน scoreboard ก็ไม่น่าจะได้แล้วอะ
พี่ไม่เข้าใจภาษาหมอ
What the fuck was that?
คุณนี่ถ้าเกิดเขามาเจ้าของโปรเจกต์เขาถมถุยใส่คุณเลยนะ
เขาทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก
โห
ก็ของเขาไม่สำเร็จอะพี่เราจะทำให้มันสำเร็จ
ไม่เอานะ
คุณมาดูก่อนไอเดียของไอ้บรรเจิดนะ
เดี๋ยวพอคุณทำสำเร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าเนี่ยคิดไว้แล้ว
จะทำวันนี้พอดี
ว่าจะทำพอดี
พี่เห็นอะไรที่แตกต่างกันไหม
พี่น้องยังไม่ต้องบอกพี่น้องกลไกยังไงให้พี่น้องเล่าให้ฟัง
พี่หน่องเล่ากลไกให้ฟังหน่อยที่น้ำเนี่ยหน้าตาของผมเนี่ย
พี่น้องนั่งดิพี่น้องนั่งดิ นั่งลงนั่งลงใน ฐานะที่เป็นวิศวะกว หนูวิศวะเถื่อน
ลองถูก
จากภาพเล่ากลไกการทำงานให้ฟังหน่อย
น้ำเข้าตรงม้วนออกอย่างนี้
ใช่แล้วเหรอ
ก็แค่นี้ไงมึงจะเอาเหี้ยอะไรอ่ะ
ประหลาดใจอ่ะ เฮ้ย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 เผลอแป๊บเดียวแม่แอบทำอะไรอะ ทำอะไรเพิ่มอะตัว
ยิงน็อตเพิ่มเข้าไป
ทำไมอะทำไมต้องยิงน็อตเพิ่มอะ
กันขวดระเบิดออกไง
อ๋อให้มันอยู่
เหมือนท่อน้ำตามต่างวัดอ่ะเขาไม่ค่อยใส่กาวหรอกท่อน้ำสวนอ่ะ
เขาจะยิง
ยิงน็อตไอ้ซึมเล็กๆน้อยๆ
ให้มันอยู่แต่มันก็อาจจะมีชีฟีดฟีดออกข้างๆบ้าง
ใช่
แต่ไม่ให้มันระเบิดฟู่ออกไปใช่ไหม
ถูกต้องไปกันดีกว่า
พร้อมแล้วใช่ไหม
ไป นิงกี้
ไปเจอกันที่หลังบ้าน
ไปเจอกันที่จุดที่พี่ชาติเคยทำความล้มเหลวไว้ไปครับ
เปิดน้ำ
เปิดแล้ว
เฮ้ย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 น้ำมาแล้วน้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว
วาล์วนู้นต้องเปิดปะไม่ต้องเปิด
เฮ้ยพี่ปกปักปกปักปกปักเลย
อันนี้ก็คือเหมือนเดิมของพี่ชาตินะ
ถามจริงตื่นเต้นอะไรเนี่ย
ไม่ได้ดูตอนที่พี่ชาติทำไม่ได้ดู
ใช่เหรอ
ต้องคุยใหญ่เลย
เอาเร็วเร็วไปยืนตรงนู้นเร็วเร็ว
มึงจะรีบทำไมไม่ต้องรีบแล้วทำไง
ก็เปิดน้ำ แป๊บเดียว
เฮ้ยแรงแล้วไม่เห็นต้องมีเลยเฮ้ย
นี่คือเดิมๆนี่คือ
นี่คือเดิมๆ
แต่แรงกว่าที่เรามาเปิดเมื่อเช้านะ
ไม่มี ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่เอ
สายยางมันพับ
ใส่ไฟมันพับอยู่
คอยที เฮ้ยแรงจริง
เฮ้ย
ปกติอะเขาอะปกติตัวปกติเขา
ไม่แรง
มารดน้ำอะเบากว่านี้เยอะ
ใช่เหรอ
จริงแรงกว่าเดิมแต่เขาอยากรู้ว่าระบบของตัวจะแรงเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
ดูดิน้ำหายจากระบบไปทีละหน่อยทีละหน่อยเห็นปะเนี่ยเราก็เริ่มไม่แรงแล้วเห็นปะ
เออขออีกทีดิเอานี่น้ำก็จะขึ้นถ้าเราปิดน้ำมันก็จะเข้ามาใน
มันสร้างแรงดันไง
นี่มันสร้างแรงดันอยู่
ระบบ
เห็นไหมนี่คือหลักการ
น้ำกำลังขึ้น
แล้วถ้าเรามีลมที่คงที่
อ่ะฮะ
คอยอัดลมตลอดมันจะแบบพุ่งเงี้ย เห็นปะ
มันจะไม่ลดอันนี้มันจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆ
ทีนี้แหละครับน้องๆถูกต้องอะไรยัง
ใช่แล้วครับน้องๆเยี่ยมเลย
ไม่ได้พูดอะไรเลยอ่ะ สูตรของพี่ยิ้มเลย
จะแรงเพิ่มขึ้น
ก็คือใส่ใบกระวานลงไปก่อนแล้วก็ตามด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ค่อยๆยีใบ อะไรอ่ะบ้าเปล่า อ่ะนี่เรามีปั๊มลมไฟฟ้า
ว้าว
นี่คือปั๊มลม
ถูกต้อง
ที่พี่ยิ้มจะอัดลมเข้าไป
ใช่เนี่ยแข็งโป๊กเลยเห็นไหม
โอ้
ดูนะ
เราจะเพิ่มลมไปอีกเหรอครับดร
ดูนะ เห็นไหมมีลมเนี่ย
อ๋อมันมีลมอัด
โอ้ย
น้ำก็ขึ้นเห็นไหม
ขึ้นไป
มันมาได้ไงครับเนี่ย
มีลมจากระบบออกมา
เฮ้ยน้ำรั่วน้ำรั่ว
พี่น้อง ช่วยเปิดฝาหน่อยเร็ว
น้ำรั่วเลย
เห็นไหมแรงเค้นมันเริ่มเยอะขึ้น
มันลีกมันลีกมันลีก
ดูดิดูดิ พอเปิดฝาเปิดจุกปุ๊บ
เอาจริงๆนะถ้าระบบแบบว่าแต่ละข้อต่อเรามันยังไม่ชัวร์อย่างเงี้ยให้มันลีกนิดหน่อยโอเค
น้ำล้นเลย ยังไงก็ไม่ระเบิด
ถูกต้อง
อย่าให้มันแน่นมากอย่าเขาเรียกว่าอย่าบีบมันเข้าตาจนมากเดี๋ยวมันระเบิด
นี่ พี่ยิ้มจะเอาลม
ดูนะครับ
เข้าไป
อุ้ยจุบเลดเลยเนี่ย
นี่เปิด pressure เข้าไป
โอ้
ขวดนี้กี่บาร์ครับ
หุยน้ำแม่ง
น้ำลดน้ำลด
น้ำลดเลยเห็นไหม
น้ำลดเลยอ่ะ
มันไปไหนล่ะ
นี่ไงลีกอยู่นี่ไง
มันออกตรงนู้น
เออมันไปไหนวะดูดิอ่ะทุกคนคอยสังเกตนะ อ๋อมันไปเพิ่มขวดอื่นมันไปหาขวดอื่นเว้ยตัว
เอาล่ะใช่
ขวดอื่นเพิ่ม
สถานะขวดนี้ตอนนี้กี่บาร์
โอ้โหโป๊กเลยอะ
โอ้แข็ง
เมื่อกี้อัดเข้ามาเท่าไหร่อะ
ปัก
บาร์ยังไม่ขึ้นเลยพี่
เหรอ
โอ้ แข็งเลยแข็งปักเลยอ่ะ อ่ะพอเติมขวดนี้ขวดอื่นก็เพิ่มขึ้นไปนิดนึง
นี่บาร์ขึ้นเลย
แต่ขวดนี้จะไม่ค่อยเพิ่มเท่าไหร่เพราะว่ามันบักแล้วมันบักแล้วแต่มันจะไปเพิ่มขวดอื่นแทนแล้วก็มาตรงนี้ที่มัน
ใช่
แสดงว่าเราไม่จำเป็นต้องเพิ่มทุกขวดก็ได้
ปักขึ้น
แค่กดดูว่าอันไหนแข็งแข็งแข็ง
นี่เห็นไหมสองขวดนี้จะไม่ค่อยเพิ่มแล้วแต่ว่า3ขวดนี้เพิ่มเยอะขึ้น
ถ้าอย่างนั้นเราสามารถปั๊มขวดเดียวได้
เออ
แล้วแรงดันมันจะไปอยู่ที่ทุกขวดในระบบ
ก็
ลองดูไหมเอาลองแค่3ขวดก่อน เนี่ย3ขวดนั้นอะไม่เพิ่มเลยเว้ยมันมาเพิ่ม3ขวดนี้กับตรงนี้
พี่น้อง
ว่าไง
พระเอกของชาติ
เอาไป
เห็นที่พี่ชาติทำไหมแบบพี่ชาติทำอ่ะ
ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่องแบบนั้นอะ
อันนั้นก็จอกง่องง่อยเดี๋ยวดูสูตรเขาทีนี้ถ้ามีอากาศดันเพื่อรีดมันออกมารีดมันออกมาไม่รีดมันออกมาตรงนี้มันก็จะแคบลงแคบลงแคบลงมันก็จะทำให้น้ำเนี่ย
โอ้โห เฮ้ยโคตรไกลเอาเปิดไปด้วย
ขาดน้ำขาดน้ำไม่พอน้ำไม่ทัน
น้ำหมดเลยอ่ะ
น้ำไม่ทันน้ำไม่ทัน
น้ำมาไม่พอน้ำมาไม่พอ
โอ้
เดี๋ยวนะตอนแรกอ่ะมันอยู่ประมาณตรงกลางใช่ไหม
อ่ะ
ไปยันขอบแล้วอ่ะ
เอ้ยดูดิ
ของจริงแรงขึ้น
ความไกล
รอบนี้จะลองอัดแค่ขวดนี้ขวดเดียว
อ่ะลองขวดเดียวดิ
เราจะอัดขวดนี้ขวดเดียวเลย
ลองอัดแบบขวดนี้ขวดเดียวแล้วดูว่า pressure จะกระจายไปทั้งหมดไหม สายเริ่มเป่งแล้ว
โอ้สายแข่งโป๊กเลยไม่น้องกันดู
สายแข็งเลยใช่ไหมคือแรงดันเยอะมากเลยใช่ไหมพี่
แรงดันเริ่มมาแต่ยังไม่แข็งเท่าไหร่นะ
อย่างเงี้ยถ้าเรามี pressure gauge อยู่ในระบบสักตวงนะ
เราจะอ่านได้เลย ว่าแรงดันเท่าไหร่
โอ้
ดูดิดูดิ
เอาหนึ่งสองสาม โอ้โห
โอ้โห โอ้
โอ้ยโคตรไกล
โห แรงเกิน
แต่มันก็ได้แป๊บเดียวนะ
เฮ้ยแรงเกิน
ที่มันได้แป๊บเดียวเพราะว่าน้ำในที่เราสต็อกไว้ในขวดพวกนี้มันน้อย แล้วคราวนี้เรามาสร้างแรงดันช่วงปลายใช่ไหมน้ำสายยางมันเติมไม่ทัน
ถูกน้ำมันเข้าไม่ทันน้ำต้นทางมาน้อยออกไม่ทัน
เอางี้ไหม
ยังไงพี่
ลองไล่น้ำให้เต็มให้เยอะๆก่อนเลยในขวด6ขวดให้เยอะๆก่อนเลยแล้ว
งั้น นี่กดลมเนี่ย
อ๋อ
ใช่เราก็กดลม
นี่ เอาช่วยกันเร็ว
ให้น้ำมันเยอะๆก่อนเลย
นี่
ให้มีพื้นที่อากาศให้น้อยที่สุด
แล้วเราก็ไปอัดอากาศขวดสุดท้ายเอา ตอนนี้น้ำมันไม่น่าจะขาด
เฮ้ย
ออกจุกเลยครับน้อง
เฮ้ยดูดิดูดิดูดิวับเลยอะ
โอเค
เฮ้ยเจ๋งว่ะสนุกว่ะ
ๆ
เอาแล้วค่ะทุกคน
นี่จะได้แล้วเนี่ย
จริงเหรอแต่งแล้วเอา
เอายัง 1 2 ไป
โอ
โอ้
้
เท่าเดิมเลย
รอบนี้มันยังไม่แรงว่ะ
มันแรงน้อยกว่าลมน้อย
เออ
เพิ่ม
พื้นที่อากาศน้อย
พื้นที่อากาศน้อย
แสดงว่าเราสต็อกน้ำเยอะเกินไป
เยอะเกินไป
เยอะเกินไปมันไม่มีอากาศเยอะเอาน้ำมาก่อนเอาน้ำมาก่อน
เนี่ยนะ ดูดิ พื้นที่อากาศน้อย
แสดงว่าเอาน้ำเข้าไปเยอะไม่ดีพื้นที่อากาศน้อย
น้ำเยอะก็ไม่ดี
50-50
มันต้อง balance กันครึ่งๆใช่
ยังไงคะคุณบรรเจิดโอ้โห
แรงดันที่มหาศาลยังคงค้างอยู่ภายใน <laughs> เราจะใส่บอลวาล์วเข้าไปตรงนี้เพื่อที่จะเลือกช่องทางในการวิ่งลองของ
เราต้องใส่สองฝั่งเปล่า
เราลองแค่ฝั่งเดียวพอ
เนี่ย ต้องปิดระบบนี้ไปเลยปะ
มันออกตรงนู้นอยู่แล้วไงมันไม่วนกลับมานี่หรอก
มันก็ไปอั้นตรงนั้น อ่ะเดี๋ยวมารอดูกันว่า
ใส่เข้าไปเลย
มันจะแรงขึ้นหรือเปล่านะคะนี่ทุกอย่างต้องมีการทดลอง
เราอยากรู้ข้อจำกัดของมันไง
Meanwhile, in our universe.
แล้วมาแล้วเข้าระบบแล้วเข้าระบบแล้ว
เข้าฝั่งเดียวเลยเห็นปะเราใช้ระบบฝั่งเดียว
ฝั่งนู้นก็ขึ้นเหมือนกันตัวมันอ้อมไปทางนู้น
อ้อมมาเข้าข้างหน้าไง
ดูดิบุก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 เลยทุกคน
เติมลมเลยไหม
เติมลมเลยเหรอ
โอ้โหน้ำหายแบบ เฉียบพลันน้ำมันไปไหนวะน้ำมันออกนี่แน่เลยเนี่ยจริงไหม
มันก็ไปที่อื่นด้วย
โอ้โห
เฮ้ย แรงขึ้นว่ะ
เรื่องน้ำขาดนี้
มันเป็นอากาศที่วิ่งออกไปด้วยใช่ไหม
เนาะมันเป็น
ต้องไม่ให้น้ำในขวดอะขาด เดี๋ยวลองเปิดปั๊มไง เห็นปะ น้ำในขวด
พอน้ำออกปุ๊บ
ต้องไม่ขาด
อากาศอ่ะมันมีแรงกดเยอะ มันเลยเอาน้ำออกไปด้วยเลยเดี๋ยวรอน้ำเต็มแป๊บนึง
5 minutes later.
ไหนลองเปิดแบบไม่ต้องสุด ให้น้ำเข้าพอมีกำลังและน้ำออกก็ยังพอใช้แรงเค้นจากขวดบีบให้เหมือนคนบีบปลายสายลองดิ
ไม่ต้องเปิดสุด อันนี้แบบไม่ได้เปิดปั๊มนะ แค่ครึ่งหนึ่ง
นี่ ลดไหม
ตัวหลบมันบัง
ลด
ลดแต่ก็ยังเป็นแบบ
ช้าฝ่า
ฝอยๆหมดน้อยกว่าคือ
ช้ากว่า
แต่ถ้าเรา
แต่ถ้า
ใช้งานได้นานขึ้น
มีลม
เราเพิ่มลมเข้าไป
ก็แรงขึ้น
แรงไหม
มันก็แรงขึ้น
แรงไหม
แรงขึ้น
น้ำหมดเลยอะ
แรงขึ้นแต่น้ำหมดพอน้ำหมดก็เป็นอากาศเข้าไปแทน
อากาศก็จะหนีออกไปที่ปลายท่อ
แล้วน้ำมันไม่มีแล้วไงมันก็จะเป็นอากาศผสมน้ำได้น้ำน้อย
ดังนั้นขวดเราควรจะมีลูกสูบภายในเหมือนกับกระบอกซับแท้ง
เพื่อที่จะดูดน้ำเข้ามาให้ทัน
ให้มันวิ่ง อากาศก็อากาศน้ำก็น้ำอากาศดันสุดอากาศก็ยังไม่ออกไปหาน้ำแล้วเราสามารถสร้างแรงอัดภาย pressure ภายในได้มากกว่าปกติ
คือเอาง่ายๆน้ำมาดันลูกสูบบีบอากาศใช่ป่ะ แล้วก็อากาศดันลูกสูบให้ไปดันน้ำ
ถูก
แต่คราวนี้มันจะกั้นห้องกันมันจะไม่วิ่งไปรวมกัน
ถูกอากาศก็จะไม่ออก
อ
ไปืข้างนอกสาย
ม
กดคอมเมนต์มาแล้วกันถ้าอยากจะดูโปรเจกต์ต่อไปเดี๋ยวทำให้ดูลากันไปเพียงเท่านี้
ลูกสูบเลย
วันนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
แต่จริง
ยาวนานมากเกินไปแล้วเดี๋ยวน้องๆจะเลี่ยน
ใช่เพราะว่าพี่ทนไม่ค่อยได้เท่าไหร่กับวิชาการ
ความรู้เยอะแยะไม่เอามาใช้หรอกเดี๋ยว้น้องๆงงไปแล้วลากันแล้วครับสวัสดีครับ
โอ บ๊ายบาย
ใช้ได้เอาไปลองทำตามมาดู